เซียนหุ้นแถวหน้าเมืองไทย อัปเดตปี 2565 มีใครบ้าง วันนี้สำนัก Reinhoon นะครับจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกัน ท่านเหล่านี้นะครับมีมูลค่าพอร์ตนับหมื่นล้านหรือหลักพันล้าน ผมคงไม่ได้หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะต้องมีพอร์ตมูลค่าเยอะขนาดนี้นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือแนวคิดในการเลือกหุ้น วิธีการศึกษาหุ้นเนี่ยท่านเหล่านี้นะครับมีแนวคิดแบบไหนนะครับ เราควรที่จะเข้าไปศึกษากัน ท่านแรกนะครับนายแพทย์พงศักดิ์ธรรมทัตอารีนะครับมูลค่าพอร์ตประมาณ 13,000 ล้าน คุณสุรัตน์คณิตทวีกุลนะครับมูลค่าพอร์ตประมาณ 13,000 ล้านบาทเช่นกันนะครับถัดไปเป็นที่รู้จักกันดีนะครับเซียนฮงนะครับคุณสถาพรงามเรืองพงศ์ ถืออยู่ประมาณ 7,000 ล้าน เสี่ยปูนะครับคุณสมพงษ์ชนคดีดลวงกุลนะครับ 3,200 ล้าน ถัดไปเป็นเซียนหุ้นขวัญใจมหาชนอีกท่านหนึ่งนะครับเสี่ยยักษ์นะครับคุณวิชัยวชิรพงศ์ 3,700 ล้าน คุณนเรศงามอภิชนนะครับ 3,600 ล้าน รองศาสตราจารย์ดร.ไพบูลย์เสรีวิวัฒนานะครับถืออยู่ 2,800 ล้าน และคุณทวีฉัตรจุลางกูลนะครับ 13,000 ล้าน ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดแต่ละท่านนะครับนายแพทย์พงศักดิ์ธรรมทัตอารีเนี่ยถืออยู่7ตัวนะครับ โดยตารางนะครับ แถวแรกก็คือเป็นชื่อย่อหลักทรัพย์นะครับถัดไปเป็นจำนวนหุ้น แล้วก็เปอร์เซ็นต์หุ้นที่ท่านถืออยู่นะครับราคาแล้วก็มูลค่ามูลค่าก็เอาช่องที่เป็นราคานะครับคูณกับจำนวนหุ้น โดยชโยนะครับถืออยู่ 3.35% นะครับ มูลค่าประมาณ300กว่าล้านนะครับแล้วก็คอมเซเว่นเนี่ยท่านถืออยู่เยอะมากนะครับถืออยู่ 19.98 มูลค่าประมาณ 8,000 กว่าล้านนะครับถัดไปก็เป็นดูโฮม HL นะครับ JMart JMT แล้วก็ NCAP นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ภาพนิ่งนะครับได้ที่ Facebook เรียนหุ้นนะครับ ถัดไปนะครับท่านสุระนะครับคณิตทวีกุลนะครับถืออยู่ 11 ตัวนะครับ ก็มีชโยอยู่เช่นกันนะครับแล้วก็ CMO นะครับคอมเซเว่นนี่ท่านก็ถือเยอะนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับถืออยู่ 25.05 นะครับเฉพาะตัวคอมเซเว่นเนี่ยก็ประมาณหมื่นล้านแล้ว แล้วก็ถัดไปเป็นกันกุลนะครับ IT JWD KCC นะครับ KCC เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นที่ชุมนุมของเซียนหุ้นนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูใน TikTok ได้นะครับเซียนหุ้นเพิ่งเข้าไปไม่นานนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เพิ่ง IPO ไม่นานด้วยทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริหารหนี้พวกการจัดการบ้านมือสองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี MVP นะครับ s f e c นะครับ SIMAT แล้วก็ SINEX นะครับ คุณทวีฉัตรจุลางกูลนะครับถืออยู่ 28 ตัวมูลค่าประมาณ 13,000 ล้านนะครับ ตัวที่ถือเยอะๆนะครับก็มีไอล่านะครับ 22.11% นะครับมูลค่าพอร์ตประมาณ 2,800 ล้าน ถัดไปก็จะเป็น BEC นะครับถืออยู่ 12.87% นะครับมูลค่าประมาณ 3,500 ล้าน แล้วก็มีตัวแกมมี่นะครับถืออยู่ 16.42% นะครับมูลค่า 1,500 ล้านนะครับ ตัวอื่นก็เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามรูปเลยนะครับ ถัดไปเป็นคุณสถาพรงามเรืองพงศ์นะครับเซียนฮงนะครับมีอยู่ 8 ตัว ตัวแรกนะครับก็มี BE 8นะครับถืออยู่ 8.67 นะครับมูลค่าประมาณ 1,000 ล้าน แล้วก็มียิโตะนะครับตัวนี้ก็เป็นขาขึ้นเช่นกันนะครับ วิ่งสู้ฟัดนะครับเงยหน้าขึ้นอย่างเดียวนะครับตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 67.75 นะครับท่านถืออยู่ 7.76 นะครับมูลค่าก็สูงที่สุดในพอร์ตคือประมาณ 2,700 ล้าน แล้วก็มี KCC นะครับที่ผมพูดถึงนะครับที่เป็นที่ชุมนุมเซียนหุ้น ไมโครนะครับสักซิงเกอร์ SNNP นะครับ TIPH นะครับ ต่อไปเป็นเสี่ยยักษ์นะครับคุณวิชัยวชิรพงศ์นะครับตอนนี้ท่านถืออยู่ 4 ตัว 3,700 ล้านนะครับ ก็ตัวนี้ท่านถือมานานแล้วนะครับ BEM นะครับถืออยู่ 2.36 นะครับมูลค่าก็เยอะที่สุดในพอร์ตนะครับก็คือ 3,000 กว่าล้าน แล้วก็มี BIS นะครับ ETC แล้วก็ TH นะครับ คุณนเรศงามอภิชนนะครับถืออยู่ 9 ตัวมูลค่าพอร์ต 3,600 ล้านนะครับ ก็มี AJ นะครับ BRI นะครับมาโคนี่ท่านก็ถืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ 10.22% นะครับมูลค่าพอร์ตประมาณ 500 ล้าน นะครับแล้วก็มีอีกตัวที่มูลค่าเยอะก็มี TPI PL นะครับ มูลค่าประมาณ 1,500 ล้านนะครับที่เหลือก็ทั่วไปนะครับ ก็มี Peace Port นะครับ สุภาลัยนะครับ Stark นะครับ TPI PP เสปูนะครับคุณสมพงษ์ชนคดีดำรงกุลนะครับถือ AJ นะครับอยู่ประมาณ 4.75% มูลค่าพอร์ต เฉพาะ AJ นะครับประมาณ 300 กว่าล้าน แล้วก็มี BRI นะครับบล็อกดิโตนี่ท่านก็ถือนะครับ ก็ถืออยู่ 3.47 นะครับเหมือนกับทาง เซียนฮงนะครับมูลค่าพอร์ตตัวเดียวนี่ก็คือ 1,000 กว่าล้านแล้วนะครับแล้วก็มี ICN นะครับ KCC นะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยท่านก็ถืออยู่ประมาณ 100 กว่าล้านนะครับถืออยู่ 1.75% ถัดไปก็เป็น MFEC ORI RSP นะครับ รองศาสตราจารย์ดรไพบูลย์เสรีวิวัฒนานะครับถืออยู่ 7 ตัวนะครับมี ASN นะครับ BRR ชัยโยหุ้นดีนะครับ JMT นะครับแมลินนะครับแล้วก็แดนะครับ THREL ตัวนี้นะครับมูลค่าพอร์ตประมาณ 2,800 ล้าน วันนี้เพื่อนๆเรียนหุ้นอยู่กับโค้ชโรจน์สำนักเรียนหุ้นติดตามเราไว้ห่างไกลดอยเพื่อนๆสามารถเรียนหุ้นฟรีนะครับได้ที่ TikTok นะครับสามารถเข้าไปติดตามได้ชื่อก็คือเรียนหุ้นเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับมีคอร์สเรียนหุ้นแล้วก็มีข้อมูลนะครับที่ผมอัปเดตให้สม่ำเสมอนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆมีความรู้และสุขภาพที่ดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ